สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Kullanit Nanthawichai
และดิฉันนางสาวกิติการ อยู่สถิตค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาพยากรณ์อากาศในเรื่องเซต
เซตค่ะ หมายถึงลักษณะการต่างๆ ที่เราเรียกใช้สิ่งของที่อยู่รวมกัน เช่น กลุ่มของคนของสัตว์ค่ะ
เราจะพาไปดูมรสุมที่พัดผ่านเป็นที่แรก นั่นก็คือภาคเหนือ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับทางของภาคเหนือนะครับ โดยมรสุมที่เราเจอเนี่ยเป็นมรสุมของเซตนะครับ โดยอันแรกนะครับเป็นที่เราเจอนะเป็น entrance ในปี 252 29 นะครับ ให้เซต A เท่ากับ 1 2 3 และ 1 2 3 เป็นเซต A นะครับ และ B เท่ากับ 1 2 และ 1 2 เป็นเซต B นะครับ โดยข้อที่เราจะมาพิสูจน์กันนะครับ ก็คือข้อ 1 นะครับ โดยข้อ 1เขาจะให้ว่า A intersect B เท่ากับเซต1 2 โดยที่ intersect เนี่ยก็คือการที่เอาตัวซ้ำโดยที่เขาบอกว่า A intersect B เท่ากับ 1 2 ข้อนี้จะผิดนะครับ โดยการที่เขาเอาตัวซ้ำเนี่ยจะดูจากการที่ข้อ A นะครับ จะเป็นเซตหมดเลยที่ 1 2 3 นะครับ และข้อ 2 นะครับ A union B เท่ากับ 1 2 แล้วก็ 1 2 3 นะครับ โดยข้อนี้จะผิดครับ โดยการที่ union เนี่ยคือการเอาทั้งหมดมารวมกันหมดเลยนะครับ โดยจะขาดเซตที่ 1 2 นะครับที่เป็นเซต โดยข้อ 3 ครับ A ลบ B เท่ากับ 1 2 3 3 นะครับ โดยข้อนี้จะเป็นข้อที่ถูกนะครับ เพราะว่าการลบเนี่ยคือการที่ไม่เอาตัวนะครับ ก็คือ A ลบ B ก็คือเราที่ไม่เอาตัว B ก็จะเหลือ 1 2 3 แล้วก็เซต3นะครับ โดยมรสุมที่เราเจอนะครับ จะเป็นมรสุม power set จาก Entrance 2541 นะครับ ก็โจทย์จะเป็นอย่างนี้นะครับ A เท่ากับเซตว่าง 0 1 เซต0 แล้วก็เซต0 1 นะครับ และ power set A เป็น power set A และเซต power set A ลบ A นะครับ มีสมาชิกกี่ตัว โดยนะครับเราจะหาได้จากการที่เรานับจากเซต A นะครับ A จะมีสมาชิกทั้งหมด 5 ตัวนะครับ เซตว่าง 0 1 เซต0 เซต0 1 นะครับ power set นะครับ ก็จะหาได้จากการที่ 2 ยกกำลัง n นะครับ n ก็คือเซตทั้งหมดนะครับ ก็จะเท่ากับว่า 2 ยกกำลัง 5 เท่ากับ 32 ตัวนะครับ และเซตว่างเซต0เซต0 1 จะเป็นเซตของ power set A นะครับ โดยที่ n นะครับคูณ power set A ลบ A นะครับ จะเท่ากับ 32ลบ3เท่ากับ 29 ตัวนะครับ โดยข้อนี้จะตอบ 29 นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับมรสุมทางภาคเหนือ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่มรสุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันนะครับครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยมรสุมที่เราพบเจอก็คือ นักเรียนมีทั้งหมด 140 คน ต้องการเรียนต่อ 92 คน ต้องการทำงาน 85 คน ต้องการเรียนต่อและทำงาน 37 คน อยากทราบว่ามีนักเรียนที่ต้องการเรียนต่ออย่างเดียวกี่คน วิธีทำนะคะ Universal คือเซตของนักเรียนทั้งหมด โดยที่เราจะแทน A เป็นเซตของนักเรียนที่ต้องการเรียนต่อ นั่นก็คือ 92 B แทนเซตนักเรียนที่ทำงาน 85 A intersect B แทนเซตนักเรียนที่ต้องการทำงานและเรียนด้วยทั้งหมด 37 คนค่ะ โจทย์อยากทราบว่ามีนักเรียนทั้งหมดที่ต้องการเรียนต่อเพียงอย่างเดียวกี่คน เราจะให้เป็น A ลบ A intersect B จะเท่ากับ 92 ลบ 85 คำตอบที่นักเรียนเรียนอย่างเดียวก็คือ 55 คนค่ะ เราไปต่อกันที่มรสุมภาคตะวันตกสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ
โดยมรสุมของเรานะคะ จากการสอบถามผู้ชมทีวีกลุ่มหนึ่งจำนวน 100 คน ถึงความชอบในการรับชมรายการทีวี 3 ประเภท คือ ดนตรี กีฬา และละคร โดยผู้ชมแต่ละคนเลือกได้ไม่เกิน 2 รายการค่ะ เพราะว่ามีคนที่ไม่ชอบทั้ง 3 ประเภทเลยมี 5 คน แล้วก็อีก 50 คนชอบดนตรี 40 คนชอบกีฬา 25 คนชอบทั้งดนตรีและกีฬาค่ะ อยากทราบว่าจำนวนผู้ชมที่ชอบละครอย่างเดียวมีกี่คน เราจะมาวาดแผนภาพเวนออยเลอร์กันก่อนค่ะ ดนตรี 50 คน กีฬา 40 คน ไม่ชอบทั้ง 3 5 คน ชอบดนตรีและกีฬา 25 คน Universal เท่ากับ 100 เราจะได้เป็นดนตรี Union กีฬาทั้งหมด 65 คน แล้วก็ดนตรี intersect กีฬา 25 คน จากนั้นเราจะมาใช้สูตร A บวก B ลบ A intersect B เท่ากับ A union B เราก็จะมาแทนค่าเป็น 50 บวก 40 ลบ 25 เท่ากับ 65 ค่ะ แล้วก็เราจะมาหาว่าคนที่ชอบดูละครเพียงอย่างเดียวเนี่ยมีกี่คน เราก็จะเอาจำนวนทั้งหมดมาลบกับ A union B และลบกับคนที่ไม่ชอบทั้ง 3 ประเภทก็คือ 100 ลบ 26 ลบ 5 เท่ากับ 30 คำตอบคือจำนวนผู้ชมที่ชอบละครเพียงอย่างเดียวคือ 30 คนค่ะ ลำดับถัดไปจะเป็นมรสุมภาคใต้ วันนี้ดิฉันขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
โดยมรสุมของเรานะคะ ถ้าเซต A มีสมาชิกคือ 0 และ 1 และ B มีสมาชิกคือ 0 กับเซตที่มี 1 เป็นสมาชิก และเซตที่มี 0 และ 1 เป็นสมาชิก แล้วข้อใดต่อไปนี้เป็นจริง ตอบข้อ 3 ค่ะทำไมถึงตอบข้อ 3 นะคะ เพราะว่า A intersect B มีค่าเท่ากับเซต0ค่ะ และ P คูณ A intersect B มีค่าเท่ากับเซตว่าง หรือเซต0ค่ะ เพราะฉะนั้น n คูณ P คูณ A intersect B มีค่าเท่ากับ 2 ค่ะ ค่ะ ไปต่อกันที่มรสุมภาคตะวันออกค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
ค่ะโดยมรสุมตะวันออกนะคะ ในการสำรวจความนิยม ผู้ที่ไปเที่ยวสวนสัตว์จำนวน 100 คนพบว่ามี 50 คนชอบช้าง 35 คนชอบลิง 25 คนชอบหมี 32 คนชอบช้างอย่างเดียวค่ะ 20 คนชอบหมีแต่ไม่ชอบลิง 10 คนชอบช้างชอบลิงแต่ไม่ได้ชอบหมี จงหาจำนวนคนที่ไม่ชอบสัตว์ทั้ง 3 ชนิด มาค่ะ เราจะมาเริ่มวิธีทำกันเลย อย่างแรกนะคะกำหนดให้ A เท่ากับช้าง B เท่ากับลิง C เท่ากับม้าค่ะ แล้วต่อมานะคะจะมาวาดแผนภาพเวนกันเลย วงกลมแรกนะคะจะให้ช้างเท่ากับ 32 ค่ะ ลิงเท่ากับ 35 หมีเท่ากับ 20 ค่ะ และต่อมานะคะจะมาแสดงวิธีทำ n วงเล็บ A union B union C วงเล็บทั้งหมด complement ค่ะ เท่ากับ 100 ลบ n วงเล็บ A union B union C ค่ะ แล้วต่อมาจะมาแทนค่าตัวเองนะคะ n ขออภัยค่ะ 100 ลบ วงเล็บ 32 บวก 35 บวก 20 แล้วก็ปิดวงเล็บค่ะ เท่ากับนะคะ 100 ลบ 87 จะได้จำนวนทั้งหมด 13 คนค่ะ ดังนั้นนะคะ คนที่ไม่ชอบสัตว์ทั้ง 3 ชนิดเท่ากับ 13 คนค่ะ ค่ะ แล้วก็จบไปแล้วนะคะกับมรสุมภาคตะวันออกค่ะ แล้วต่อไปนะคะจะเป็นมรสุมภาคกลางค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณค่ะ
โดยมรสุมภาคกลางนะคะ ถ้าเซต A เท่ากับ 1 2 3 4 ไปเรื่อยๆ และเซต B เป็นเซตที่มีสมาชิกได้แก่เซต 1 2 เซต 3 4 5 และสมาชิกตัวเลข 6 7 8 ไปเรื่อยๆ ค่ะ แล้ว เซต A นะคะ ลบเซต B union เซต B ลบเซต A มีสมาชิกทั้งหมดกี่ตัว เซต A ลบเซต B นะคะ เท่ากับ 1 2 3 4 5 เซต B ลบเซต A มีค่าเป็นเซตประกอบด้วยเซตย่อย 1 2 และ 3 4 5 ค่ะ เซต A ลบเซต B union เซต B ลบเซต A ค่ะ มีค่าเป็นเซตที่มีสมาชิกเป็นจำนวน 1 2 3 4 5 รวมถึงเซต 1 2 และเซต 3 4 5 ค่ะ ดังนั้นมีสมาชิกทั้งหมด 7 ตัวค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับมรสุมภาคกลางค่ะ ขอบคุณค่ะ